วันนี้เราจะกลับมาคุยกันต่อนะครับ ในเรื่องของอะตอมและตารางธาตุนะครับ ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับ ซึ่งในครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้พูดกันถึงเรื่องของโครงสร้างอะตอม เลขมวล เลขอะตอมนะครับ สัญลักษณ์นิวเคลียร์ รวมไปถึงไอโซโทป ไอโซโทน ไอโซบาร์ และไอโซอิเล็กทรอนิกนะครับ น้องๆ คนไหนที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้วเนี่ย พี่รบกวนให้ไปดูคลิปที่แล้วก่อนนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันต่อใน ในเรื่องของการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับ ซึ่งในครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้พูดถึงโครงสร้างอะตอมหรือแบบจำลองอะตอมของโบนะครับ ซึ่งได้กล่าวไว้ว่าอะตอมเนี่ยประกอบไปด้วยโปรตอนและนิวตรอนนะครับ รวมกันเป็นนิวเคลียสนะครับ และมีอิเล็กตรอนเนี่ย วิ่งอยู่รอบๆนิวเคลียสนะครับ เป็นชั้นๆนะครับ ทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วในแต่ละชั้นระดับพลังงานเนี่ยครับจะมีอิเล็กตรอนได้สูงสุดกี่ตัวนะครับคำตอบก็คือว่าในแต่ละชั้นระดับพลังงานนะครับ จะมีอิเล็กตรอนได้สูงสุดเท่ากับ สอง เอ็น ยกกำลังสองนะครับ หมายความว่าในระดับพลังงานชั้นที่หนึ่งอะครับ จะมีอิเล็กตรอนได้สูงสุดเท่ากับ สอง คูณกับ หนึ่ง ยกกำลังสอง หรือเท่ากับ สอง นั่นเองนะครับ ระดับพลังงานชั้นที่สองเนี่ยก็จะมีอิเล็กตรอนได้สูงสุดเท่ากับสองนะครับ คูณกับ สอง ยกกำลังสอง หรือเท่ากับแปด นะครับ และในทำนองเดียวกันครับ ในระดับพลังงานชั้นที่สามและชั้นที่สี่เนี่ย ก็จะมีอิเล็กตรอนได้สูงสุดเท่ากับ สิบแปด แล้วก็ สามสิบสอง ตัวตามลำดับนะครับ ทีนี้หลักการในการจัดเรียงอิเล็กตรอนก็คือว่า จะต้องจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับ ในระดับพลังงานที่ต่ำที่สุดก่อนนะครับ แล้วจึงจัดเรียงในระดับพลังงานที่สูงขึ้นไปนะครับ และสิ่งที่สำคัญก็คืออิเล็กตรอนวงนอกนะครับ จะต้องไม่เกินแปดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นพี่มีธาตุโซเดียมนะครับ ที่มีเลขอะตอมเท่ากับ สิบเอ็ด จะสามารถจัดเรียงอิเล็กตรอนได้อย่างนี้ครับ ในระดับพลังงานชั้นที่หนึ่งนะครับ สามารถมีอิเล็กตรอนได้สูงสุดเท่ากับ สอง ถูกไหมครับ ต่อมาครับ ในระดับพลังงานชั้นที่สองนะครับ จะสามารถมีอิเล็กตรอนได้สูงสุดเท่ากับ แปด นะครับ ถ้าเรารวม สอง กับ แปด จะเท่ากับ สิบ นะครับ แต่โซเดียมเนี่ยมีอิเล็กตรอนอยู่ สิบเอ็ด ตัว ถูกไหมครับ ดังนั้นมันยังขาดอีกหนึ่ง ก็จึงอยู่ในระดับพลังงานชั้นที่สามนะครับ หนึ่ง ตัวนี้ครับ ในทางเคมีเราเรียกว่าเป็นอิเล็กตรอนวงนอกสุดนะครับ หรือเรียกกันว่า valence electron นะครับ valence electron เนี่ย จะบอกเราว่าธาตุนั้นๆนะครับ อยู่ในหมู่ไหนของตารางธาตุ ทันนะครับ ถ้าลงท้ายด้วย แปด ก็แสดงว่าธาตุตัวนั้น อยู่ในหมู่ แปด ถ้าลงท้ายด้วย ห้า ก็แสดงว่าธาตุตัวนั้นอยู่ในหมู่ ห้า ของตารางธาตุครับ น้องเห็นเนี่ยครับมันจะยังแบ่งออกเป็นระดับพลังงานย่อยอีกนะครับซึ่งแต่ละระดับพลังงานย่อยที่ที่เราพบหรือที่มีการศึกษามาเนี่ยครับ มีชื่อเรียกดังต่อไปนี้ครับ คำว่า sharp นะครับคำว่า principal คำว่า diffuse และก็คำว่า fundamental นะครับหรือถ้าเราเขียนเป็นตัวย่อเนี่ยจะสามารถเขียนได้เป็น S P D แล้วก็ F นะครับทีนี้ ในระดับพลังงาน ย่อยนะครับหรือถ้าพี่พูดถึงระดับพลังงานที่หนึ่งก่อนละกันนะครับก็จะมีหนึ่งระดับพลังงานย่อยนะครับเพราะฉะนั้นตัวย่อก็จะเป็น หนึ่ง เอส นะครับระดับพลังงาน ที่สองนะครับก็จะมีสองระดับพลังงานย่อยนะครับถ้าเขียนเป็นตัวย่อคือ สอง เอส สอง พี นะครับระดับพลังงานชั้นที่สามก็จะมีสามระดับพลังงานย่อยนะครับเขียนเป็นตัวย่อได้เป็น สาม เอส สาม พี สาม ดี นะครับและก็ระดับพลังงานชั้นที่สี่เนี่ย ก็จะมีสี่ระดับพลังงานย่อยนะครับสามารถเขียนเป็นตัวย่อได้เป็น สี่ เอส สี่ พี สี่ ดี แล้วก็ สี่ เอฟ นะครับซึ่ง จำนวนอิเล็กตรอนที่จะมีได้ในแต่ละระดับพลังงานย่อย S P D F จะเท่ากับ สอง หก สิบ แล้วก็ สิบสี่ ตามลำดับนะครับทีนี้ คำถามต่อมาครับก็คือว่าแล้วเราจะสามารถจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อยได้ยังไงนะครับ ให้น้องสังเกตที่รูปด้านขวามือครับน้องจะเห็นลูกศร ถูกไหมครับซึ่งวิธีการจัดเรียงคือว่าให้เราจัดเรียงตามลูกตามทิศทางของลูกศรนะครับเช่นเริ่มจาก หนึ่ง เอส สอง นะครับระดับพลังงานชั้นถัดไปก็จะเป็น สอง เอส สอง สอง พี หก นะครับแล้วดูที่ลูกศรที่ชี้ลงมานะครับก็จะเป็น สาม เอส สอง สาม พี หก นะครับ แล้วก็ลงมาเป็น สี่ เอส สอง แล้วก็ค่อยค่อยขึ้นไปกลับกลับขึ้นไปเป็น สาม ดี สิบ เป็นต้นนะครับยกตัวอย่างเช่น ธาตุโซเดียมเหมือนเดิมครับที่มีเลขอะตอม สิบเอ็ด การจัดเรียงอิเล็กตรอนอย่างง่ายเนี่ยเราบอกว่าเราสามารถจัดเรียงได้เป็น สอง แปด หนึ่ง ถูกไหมครับทีนี้การจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อยเนี่ยจะสามารถจัดเรียงได้เป็น หนึ่ง เอส สอง นะครับดูตามลูกศรด้านขวานะครับ หนึ่ง เอส สอง นะครับ สอง เอส สอง สอง พี หก นะครับแล้วก็ สาม เอส หนึ่ง ตามที่ทันนะครับ อ่ะหรือมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับแคลเซียม ยี่สิบ นะครับ เลขอะตอม ยี่สิบ เนี่ยถ้าพี่จัดเรียงอิเล็กตรอนอย่างง่ายพี่จะจัดเรียงได้เป็น สอง แปด แปด สอง ตามที่ทันนะครับทีนี้การจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อยเนี่ยก็จะสามารถจัดเรียงได้เป็น หนึ่ง เอส สอง นะครับ สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี หก และ สี่ เอส สอง นะครับ ตามลูกศร ในรูปด้านขวามือเลยนะครับไม่ยากนะครับ มีวิธีการเขียนอีกรูปแบบหนึ่งครับโดยเราจะเอาธาตุหมู่แปดเป็นหลักนะครับซึ่งธาตุหมู่แปดเนี่ยจะประกอบไปด้วยธาตุฮีเลียมนีออนอาร์กอนคริปตอนซีนอนและเรดอนนะครับถ้าพี่เอาธาตุแต่ละตัวมาจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับจะได้ตามตารางที่น้องเห็นนะครับทีนี้ ถ้า เราต้องการเขียนวิธีการจัดอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อยอีกรูปแบบหนึ่งเราจะสามารถเขียนได้แบบนี้ครับยกตัวอย่างจากที่ผ่านมานะครับโซเดียมสิบเอ็ดเนี่ยเราสามารถจัดเรียงได้เป็น หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก และ สาม เอส หนึ่ง ถูกไหมครับ ถ้าเราต้องการเขียนการจัดเรียงอิเล็กตรอนอย่างย่อเราจะเขียนได้อย่างนี้ครับก็คือ ในวงเล็บนีออนนะครับแล้วก็ สาม เอส หนึ่ง คำว่านีออนมาจากไหนนะครับถ้าน้องสังเกตการจัดเรียงอิเล็กตรอน ตรงข้างหน้าครับของของธาตุโซเดียมจะเห็นได้ว่ามันจะเหมือนกับการจัดเรียงอิเล็กตรอนของนีออน หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง และ สอง พี หก ถูกไหมครับในเมื่อถ้ามันมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเหมือนกันเราเลยเขียนเป็นตัวย่อของธาตุนีออนครับ แล้วตามด้วยระดับพลังงานชั้นที่ยังเหลืออยู่ก็คือ สาม เอส หนึ่ง อ่ามีทันนะครับ นะครับหรือ แคลเซียมเหมือนเดิมครับแคลเซียมที่มีเลขอะตอมยี่สิบเนี่ยถ้าจัดเรียงอิเล็กตรอนเราก็จะจัดเรียงได้เป็น หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี หก และ สี่ เอส สอง ถูกไหมครับซึ่ง ระดับพลังงาน หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง และ สาม พี หก เนี่ยจะเหมือนกับการจัดเรียงอิเล็กตรอนของธาตุอาร์กอนตามตารางด้านบน นะครับดังนั้น ถ้าพี่ต้องการเขียนการจัดอิเล็กตรอนอย่างย่อพี่ก็จะเขียนได้เป็นวงเล็บอาร์กอนนะครับแล้วก็ สี่ เอส สอง ซึ่งเป็นระดับพลังงานที่ยังเหลืออยู่ ทันนะครับซึ่ง ออกข้อสอบเข้ามหาลัย บ่อยเหมือนกันนะครับอยากให้จำ pattern การเขียนการจัดเรียงอิเล็กตรอนอย่างย่อแบบนี้เอาไว้นะครับ ทั้งหมดคือการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับแล้วมาถึงมาถึงเรื่องสุดท้ายคือตารางธาตุนะครับตารางธาตุเนี่ยปัจจุบันก็คือจะเป็นตามรูปด้านซ้ายที่น้องเห็นนะครับ วิธีการดูตารางธาตุก็คือว่าอย่างนี้ครับตารางธาตุเนี่ยจะจัดเรียงธาตุนะครับตามแนวนอน ตามแนวนอนนะครับโดยที่ จะเรียงจากเลขอะตอมที่เพิ่มขึ้นจากซ้ายไปขวา นะครับจากซ้ายไปขวา ในขณะเดียวกันครับเราเรียกว่า เราเรียกธาตุตามแนวนอนนะครับเราเรียกว่าคาบ นะครับเราเรียกว่าคาบนะครับ ส่วนธาตุในแนวตั้งครับเราเรียกว่าหมู่นะครับโดย หมู่ที่อยู่ซ้ายสุดเลยนะครับ ก็คือฮีเลียม อ่ะขอโทษครับลิเธียม โซเดียม โพแทสเซียม รูบิเดียม ซีเซียม และแฟรนเซียมเนี่ย เรานับเป็นธาตุหมู่หนึ่งนะครับลิเธียมหมู่หนึ่งนะครับ เบริลเลียมคือหมู่สอง ธาตุที่อยู่ตรงกลางครับ ตั้งแต่สแกนเดียมจนถึงซิงค์เราเรียกว่าเป็นธาตุ transition นะครับ ส่วนหมู่สามก็นับตั้งแต่โบรอนนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึงหมู่แปดก็คือฮีเลียม ตามที่ทันนะครับ ซึ่ง ธาตุในแต่ละหมู่ครับ ก็จะมีชื่อเรียกที่เป็นชื่อเฉพาะนะครับ เช่นธาตุในหมู่หนึ่งเราก็จะเรียกว่าเป็นโลหะอัลคาไลน์นะครับธาตุในหมู่สองเราเรียกว่าเป็นโลหะอัลคาไลน์เอิร์ธ ธาตุในหมู่เจ็ดเราเรียกว่าเป็นแฮโลเจน และธาตุในหมู่แปดเราเรียกว่าเป็นแก๊สเฉื่อย หรือ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราเรียกว่าเป็น inert gas นะครับ ทีนี้ มีข้อที่ควรจำอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าธาตุที่อยู่ในหมู่เดียวกันนะครับธาตุที่อยู่ในหมู่เดียวกันนะ ก็คือในแนวตั้งนะครับ จะมีคุณสมบัติที่คล้ายกันนะครับจำไว้นะครับธาตุที่อยู่ในหมู่เดียวกันนะครับ จะมีคุณสมบัติที่คล้ายกัน และจะมีจำนวนของเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากัน ทันนะครับ ได้นะครับ โอเค ทั้งหมดก็คือเรื่องของการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับ และเป็นการจบบทแรกในเรื่องของอะตอมและตารางธาตุนะครับ สุดท้ายนี้อยากฝากน้องๆนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Big Academy ด้วยนะครับ และถ้าน้องๆท่านใดที่ต้องการจะเรียนพิเศษนะครับ ก็สามารถ inbox มาถามได้นะครับ ในเรื่องของรายละเอียดนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในบทถัดไปครับ ขอบคุณครับ